Deuxième jour à Kyoto.
Morning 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 วันนี้อยู่เป็นวันที่2ที่เมืองเกียวโตนะครับ
On va voir le château de Nijo.
นิโจโจเราจะไป château ในตัวเมืองกัน แล้วก็ไปไอ château ที่เป็นสีทองด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่สีทอง
Palace อันนี้ไม่สีทอง deuxième ไง
Ce sera après le temple doré.
Aujourd'hui ซื้อตั๋วแล้วเรามาถึงแล้วอยู่ที่วัดอะไรทีโบ
Château Nijo
Château นิ
de Kyoto.
โจ นิโจ
Nijojo.
นิโจโจเป็นอะไรนะยูเนสโก
Oui, c'est à l'UNESCO.
ยูเนสโกไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
Maido.
คนละเท่าไหร่ Combien par personne?
1300 yens par personne.
1300 yen par personne et on peut visiter dedans.
On peut visiter à l'intérieur et les jardins aussi.
Jardin et dedans. ไป ไป ลักเปอร์เซ็นต์
Ouais.
สวยเป็นทองไหม
ใช่เป็นโต
เมื่อกี้เราเข้าไปดูข้างในแต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้สวยไหม
สวยไหม le château สวย
สวย มีห้องนอนของโทกุกาวะใช่ ไหม
Oui, on a vu la salle de réception des shoguns.
โชกุน โชกุนสมัยเอโดะเอโดะทำเนาะห้องนอนแล้วก็ห้องประชุมแล้วก็พวกแบบว่าหลอดของเมืองต่างๆ
Edo.
อะไรอย่างนี้ เป็นสีทองด้วย สีทอง the wallpaper เราไปไหนพี่โบ
Comme à Nagoya. Alors,
ไปดูสวนญี่ปุ่น
les jardins du château. Quand il y avait du feu, quand il y avait du feu dans la forêt ou du danger, il faisait ring the bell.
Ring the bell. อ่าฮะรักไปไหน
This one is not included in the ticket.
<laughs> ไปไม่ได้ ตั๋วเข้าไม่ได้
Tant pis.
ไม่เป็นไรเนาะ
ไปไหน
ไปเดินเล่นนี่มาปะ
Continue. Ouais.
เอาอีก วัดที่สองของวันนี้
Wat Sitong, le temple d'or, le pavillon d'or.
เป็น วัดสีทองนะคะ
On va voir la carte.
ชื่อว่าวัดอะไรอะชิโบ
Kinkakuji.
Kinkaku-Ji นี่ วันนี้อุณหภูมิ ร้อนมาก 35-36 องศา
ต้องอยู่นี่
นี่สวยไหมชิโบ <laughs>
คนเยอะ
คนเยอะมากเลย สวยไหมสีทอง
Ouais,
เนาะ
c'est joli.
สีทอง On peut pas visiter dedans.
Je pense que non.
สวยไหม
Ouais. On peut aller dedans, non? On peut pas.
ไม่ได้ ไปไม่ได้
Dommage. Oups.
มัทฉะ original โอจาปง
C'est bon.
อร่อยไหม หวานปะ
อร่อย
อร่อย กินอะไรที่บอกพาสต้า
โอเคไม่มีกุโต้
ไม่เป็นไร ไปไหน
Takenoko, ça veut dire petit bambou.
ทาเกโนโก
On va voir les bambous d'Arashiyama.
จะไปสวนป่าไผ่นะคะ ไปทำไมวะ ไปทำไมวะ
Takenoko.
<laughs> มาเร็ว Stop
แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้สวนไผ่
Arashiyama Bamboo Forest à Kyoto.
อยากกินซุปหน่อไม้เลยสิโบ
อยากกิน bambou hein, Takenoko.
อยากกินซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวร้อนๆ
Les grands bambous.
นี่ไงมีแบมบูเอาไปกินได้ซุปหน่อไม้
กิน bambou อ่ะ
สีเหลืองๆนั่นนะเห็นปะ
อร่อยไหม
อันนี้เราเข้ามาในสวนไม้ไผ่มันมีสวนอีก
Les tickets du temple Tenryuji.
นี่ เทนเรจิคนละ 500 เยน
Ouais. Le jardin.
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูอยู่ข้างหลังนี้
Il y a des hydrangeas.
ดอกไม้เยอะสวนสวยเนาะมีสีฟ้าด้วยที่โบอยู่นี่
Ouais. Ouais.
Bleu violet
Bleu, violet,
et blanc แล้ววะ
bleu, violet.
ปะไปดูกัน
Bleu. ไม่อยากรอยน้ำร้อน
น้ำร้อน Bon visite, j'attends ici.
Merci, attends bien ici.
J'attends ici, je vais aller dans l'eau bientôt.
Tu vas te baigner.
Parce qu'il fait chaud.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure. <laughs>
Miracle, on est où?
On est หมู่บ้านวัดน้ำใส
เกชาอยู่ไหน
เกชาไปแล้วกลับบ้านนอนแล้ว
อ๋อ ไม่แต่งหน้ามา
ไม่ทำงานแล้ว fini travail สวยไหมที่บอก Dans la nuit.
La pagode avec les belles rues.
Il y a lumière.
Pas beaucoup de monde.
Passez. Laquelle? On peut prendre ça. Parce que ça, c'est pour take away, non? ที่บอกกินอะไร เป็นร้านอาหารแถวบ้านเนาะ เออ แถวบ้านแถว hotel Bon appétit.